ทุกท่านเคยได้ยินคำว่า คนตายไม่ได้พูดไหมครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast นะฮะสาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็นตอนที่ เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ ครั้งก่อนๆเนี่ยพูดถึงบริษัท Microsoft นะฮะลองไปฟังย้อนหลังกันได้นะครับ วันนี้วันตอนที่ เจ็ดสิบแปด นะครับจะไม่ได้พูดถึงหนังสือนะฮะแต่จะพูดถึงคอนเซปต์อะไรบางอย่างนะครับในการตัดสินใจของมนุษย์เรานะฮะซึ่งมีความสำคัญมากนะฮะ แต่ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ครับคือผมก็หลายท่านจะทราบนะฮะว่าก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จุฬานะครับแล้วก็จะมีน้องๆมาปรึกษาเยอะนะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยากประสบความสำเร็จนะครับก็จะบอกว่าอยากจะทำอันนั้นอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่คนนี้นะฮะอยากประสบความสำเร็จอยากทำสตาร์ทอัพนะครับมีพี่มาเล่าให้ฟังว่าเออทำอย่างนี้เราจะสำเร็จนะครับก็อยากจะทำประสบความสำเร็จนะครับ บางคนก็บอกว่าอยากจะลงทุนนะครับอยากเล่นหุ้น อยากประสบความสำเร็จนะฮะก็หาหนังสือในตลาดมาอ่านนะครับ ก็อยากจะประสบความสำเร็จตามพี่ๆหลายๆท่านนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่น้องๆหาความรู้ใส่ตัว แต่ทีนี้เวลาผมให้ คำแนะนำน้องๆเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเล่า อยากจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนนะครับก่อนที่จะแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกๆท่านฟังครับเพราะผมว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจลิงก์กับหลายๆเรื่องในที่เราทำงานกันอยู่นะครับ คือ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับมี กองทัพเนี่ยกองทัพของที่อเมริกาเนี่ยก็ พบว่ามีปัญหาครับเพราะว่าส่งเครื่องบินออกไปนะครับส่งเครื่องบินออกไป แล้ว เครื่องบินเนี่ยโดนยิงครับ เครื่องบินที่ให้กลับมาเนี่ยโดนยิงนะครับ เขาก็มานั่งพบว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะป้องกันเครื่องบินนะครับเขาก็เลยไป คนที่ชื่ออับราฮัมวอลนะฮะเป็นนัก เป็นนัก statistic นะครับตอนแรกเขาก็ มาดูดูครับว่าเอ๊ะ เครื่องบินที่โดนยิงเนี่ยส่วนใหญ่ เห็นว่ามี รอยยิงเนี่ยอยู่ที่ ที่หางแล้วก็ที่ปีกนะครับหางกับปีกก็เออ เครื่องบินเนี่ยโดนยิงที่หางกับปีกถูกไหมฮะ เขาก็เลย อ่ะอย่างนี้เราติดเกราะให้เครื่องบินที่หางกับปีกสินะอ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้ ติดเกราะให้เครื่องบินที่หางกับปีกเสร็จปุ๊บ ส่งออกไป ไปรบต่อนะครับ ก็เพราะว่ากลับมาก็ยังโดนโดนยิงอยู่นะครับที่ที่หางกับปีกครับคือเครื่องบินก็ยังโดนโดนโดนยิงตกอยู่นะครับ เอ๊ะความน่าสนใจก็คือว่า เฮ้ยทำไมเครื่องบินถึงถึงถึงโดนยิงตกอยู่ทั้งที่ใส่ติดติดเกราะเข้าไปแล้วนะครับเครื่องบินยังโดนยิงอยู่ ยังยังหายไปค่อยๆหายไปติดเกราะให้แล้วติดเกราะให้ให้อีกก็ก็ยังโดนยิงตกนะครับ ก็เลยไปพบว่าจริงๆแล้ว อับราฮัมวอลเนี่ยที่เป็นนัก statistic เนี่ยก็เลยแนะนำครับว่าพอดูไปเรื่อยๆพบว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องติดเกราะให้กับ ลำตัวมากกว่านะครับลำตัวของเครื่องบินซึ่งคนทั่วๆไปก็จะบอกว่าเฮ้ยก็มันไม่ได้โดนยิงนี่คุณจะไปติดทำไมคุณจะไปเปลืองเปลืองเกราะกระสุนทำไมนะครับ อับราฮัมวอลบอกว่า เพราะว่า เครื่องบินที่โดนยิงตกอ่ะไม่ได้กลับมานะครับ และเครื่องบินที่โดนยิงตกส่วนใหญ่เนี่ย โดนยิงที่ลำตัวเครื่องบินนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับมา ที่น่าสนใจก็คือจริงๆแล้วอันนี้เขาเรียกว่า survivorship bias ครับนะนี่คือภาษา survivorship bias คือ ข้อมูลที่มันไม่ได้ที่เราเอามา analyze เนี่ยไม่ได้รวมสิ่งที่มัน fail ไปละ ยกตัวอย่างนะครับเช่นเครื่องบินเนี่ยที่มันบินอยู่ทั้งหมดเนี่ย ที่มันได้กลับมานะครับที่มันได้กลับมา ก็คือเครื่องบินที่โดนยิงที่ปีกแล้วก็ที่หาง เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราติดเกราะให้กับปีกกับหางแต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องบินที่โดนยิงแล้วตกเนี่ยคือเครื่องบินที่โดนยิง ที่ลำตัวนะครับซึ่งมันไม่ได้กลับมาที่ฐาน ทำให้เราไม่มีข้อมูลในการ analyze เราก็เลย analyze แต่ตัวที่ ที่มันกลับมาได้ที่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 ฐานนะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่แล้วคุณก็ตัดสินใจว่าคุณจะติดเกราะให้กับหางกับปีกเครื่องบินก็ยังโดนยิงตกอยู่นะครับ อันนี้คือคุณเอาข้อมูลแค่เท่าที่คุณเห็นเนี่ยมา analyze แต่คุณไม่ได้เอาข้อมูลที่คุณไม่เห็นมาวิเคราะห์นะครับ ซึ่งเคสนี้เขาเรียกว่า survivorship bias นะเล่าอีกที ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันนะครับทุกท่านเคยเคยเล่นหุ้นไหมฮะ หนังสือเล่นหุ้นทั่วไปเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เวลาเราเล่าว่าอะไรสำเร็จเนี่ยเราก็จะบอกว่าเนี่ยเราสำเร็จแบบนี้นะ นะในการเล่าว่าผมมาทำงานสำเร็จแบบนี้นะครับคลาสสิก มีผลลัพธ์แบบนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำมานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ เชิญเอาไปทำตามได้เลยนะครับ สิ่งนี้ในหนังสือ How to ทั่วไปจะพูดค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่ผมจะบอกว่า สิ่งที่เราต้องต้องตั้งคำถามเวลาเราเห็นหนังสือเหล่านี้นะครับหรือว่าเห็นเวลาคนพูดอย่างนี้ ซึ่งเราก็ต้องตั้งคำถามว่าเอแล้ว พี่คนนี้ทำสำเร็จเพราะว่าทำแบบนี้ เอ้ยแต่ว่ามันมีคนที่ทำแบบนี้เราไม่สำเร็จไหม แล้วถ้ามันมีเนี่ย อาจจะมีแล้วถ้ามีเนี่ยแสดงว่าการสรุปว่าเราทำแบบนี้แล้วจะสำเร็จเหมือนพี่คนนี้ที่มาพูดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะลองสมมุติว่าถ้ามันมีคนทำแบบเนี้ย แล้วสำเร็จอยู่หนึ่งคนคือคนที่มาพูดหรือเขียนหนังสือเนี่ยแต่ว่ามีคนอีกเก้าคนที่ไม่สำเร็จ แล้วก็ไม่ได้มาพูดอะแสดงว่า ไอการกระทำสี่อย่างห้าอย่างนั้นนะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ ที่ดีนะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้เขาเรียกว่าการ connect dot backward นะครับคือเอาสิ่งที่สำเร็จมาเล่าให้ฟังว่าผมทำแบบนี้ทุกคนเชิญเอาไปทำตามแล้วจะสำเร็จแบบผม ถ้าเราเชื่อเนี่ยแสดงว่าเราไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่ดีครับนักวิเคราะห์ที่ต้องรวมข้อมูลทั้งหมดว่าเอ๊ะแล้วที่มันมันไม่สำเร็จอ่ะเขาทำยังไงด้วยไม่ใช่เอาที่แต่ที่ทำแล้วสำเร็จนะครับ เช่นเดียวกันครับนี่เราพูดถึงการเล่นหุ้นใช่ไหมฮะมันการเล่นหุ้นก็ต้องต้องดูที่ดีอย่างนี้ องค์กรเหมือนกันนะครับเราจะเห็นมีหนังสืออยู่มากมายนะครับผมผมอาจจะไม่ขอเนมชื่อกันนะครับแต่ว่ามีหนังสืออยู่ที่ดังๆอยู่หลายเล่มแล้วกันที่จะชอบบอกว่า เฮ้ยทำแบบนี้สิ success formula อะไรเงี้ยนะฮะ ทำแบบนี้เนี่ยมีมีบริษัทที่สำเร็จแบบนี้นะนี่คือกลุ่มบริษัทที่สำเร็จหมดเลยนะ ผมวิเคราะห์บริษัทเหล่านี้นะครับแล้วก็บริษัทเหล่านี้มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่คือทำแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ทุกคนทำตามครับ อ่าไม่ได้ผิดนะครับลองทำตามได้เพราะถ้าเราเราแบงค์เลยอย่างคนทั่วไปเราแบงค์เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงก็ลองทำตาม แต่ว่าสิ่งที่ต้อง analyze เพิ่มเติมมาเราคิดอย่างเงี้ยต้องฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะแล้ว มันมีบริษัทไหมที่ล้มเหลวไปมากมายนะครับเขาไป analyze บริษัทที่ล้มเหลวไหม บริษัทที่ล้มเหลวเนี่ยอาจจะทำแบบนี้เหมือนกันก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการไอ้ factor ต่างๆ ปัจจัยที่ ที่การเขียนหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าต้องทำแบบนี้ถึงจะสำเร็จแบบบริษัทพวกนี้อาจจะไม่จริง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนทำแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็ล้มเหลวเนี่ย ไอ้การที่เราบอกว่าเราทำแบบนี้แล้วสำเร็จ มันก็อาจจะยังสรุปไม่ได้นะครับ ก็ต้องหาข้อมูลกันต่อไป ผมเล่าเรื่องนี้ทำไมนะครับ เพราะว่าน้องๆที่มาเล่าแล้วบอกว่าเนี่ยอยากจะสำเร็จแบบพี่คนนั้นคนนู้นเนี่ยหลายๆครั้งอาจจะลิงก์กับการทำสตาร์ทอัพเนี่ย ซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในอายุน้อยๆเนี่ยเราควรจะทดลองอะไรที่เรา ถ้าเรามีความ passionate มากๆเราจะทดลอง แต่ถ้าเราบอกว่า ผมอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนสตาร์ทอัพเหมือนพี่คนนั้นคนนู้นครับพี่ที่เขามาเล่าให้ฟัง ผมก็จะบอกว่า จริง ๆ แล้ว หลาย ๆ ท่านที่เล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับสตาร์ทอัพเนี่ย ล้มเหลว เก้า ใน สิบนะฮะแล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยในในในการที่เราหาความรู้ใส่ตัวเนี่ย ผมคิดว่า มีหลาย ๆ เรื่องนะครับ คนที่ไม่สำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้มาพูดให้เราฟังนะครับ คนที่สำเร็จเนี่ยมาพูดให้เราฟังแล้วบอกว่าให้ทำหนึ่งสองสามสี่ห้า การแชร์ประสบการณ์แบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพี่ ๆ ที่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่อย่าทำตามนะ ค่อย ๆ เรียนรู้แต่ละอย่างเนี่ยมันมี มันมีวิถีของมันนะครับ ซึ่งคนที่ทำจริง ๆ เนี่ยส่วนใหญ่จะพูดแบบนี้แล้วก็บอกว่าอ่ะนี่น้องๆลองลองไปทำดูแล้วกัน work บ้างไม่ work บ้างก็ลองปรับกันไปนะครับอยากให้ทำสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะแบบนี้โอเค แต่ว่าถ้าเราเจอคนที่ชอบพูดว่าทำแบบนี้เลยหนึ่งสองสามสี่แบบพี่แล้วพี่สำเร็จเนี่ย ให้เราฉุกคิดทันทีนะครับว่ามันมีอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ให้เราไปหาข้อมูลครับว่า แล้วคนที่ไม่สำเร็จเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ต้องบอกได้เลยในโลกใบนี้หาไม่ค่อยเจอครับ คนที่ล้มเหลวเนี่ยเขาไม่ค่อยออกมาพูดนะฮะ แต่ถ้าเราในฐานะที่กำลังยืนตัดสินใจอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่า เป็นแอสคนเนี่ย การที่เราบอกว่าเราอยากจะทำตามตัวอย่างที่ดีเนี่ย หลาย ๆ ครั้งอาจจะผิดนะครับ เราต้องเห็นด้วยว่าตัวอย่างที่ไม่ดีเป็นยังไง แล้วเรามา analyze ว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีสูตรไหม มันอาจจะไม่มีสูตรสำเร็จก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะต้องเริ่มดูว่าแล้วเราจะเริ่มทำยังไง จะนั่งวิเคราะห์อีกนานไหมนะครับ ก็เริ่มลงมือทำแต่การที่บอกว่าทำแบบนี้แล้วจะสำเร็จแน่ ๆ เนี่ย สไตล์ที่ปรึกษาเนี่ยระวังให้ดีนะครับ เจ๊งกันมามากแล้วนะฮะอันนี้คือ survivorship bias นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ เรื่องน่าสนใจยังมีอีกมากมายนะครับ ฝากติดตามแปดบรรทัดครึ่ง Podcast แล้วก็แปดบรรทัดครึ่ง Twitter ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ สวัสดีครับ